ว่างอยู่ทางไหน โอ้
สวัสดีค่ะเกษตรพอกะเทินพิกุล
แหก็คือขายเนาะ
Channel สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้กสิมาพบพ้อบรรยากาศนี้ค่ะ
พี่น้องบ้านตะลุงเฮาอย่าลืมซื้อแหไว้เด้อมาฮอดหม่องเลย เออซื้อไว้เด้ออย่าไปย่านว่ามันแพงนะครับบ่แพงนะครับราคาพันกว่าบาทบ่แพงนะครับ
บรรยากาศหาปลาค่ะพี่น้องอันเขาลงลงแหลงม่องกันเด้อค่ะ
นี่นะครับเออ
เออลงแหเนาะ นี่อยู่บ้านตะลุงพื้นที่สามสิบเอ็ดไร่นะคะ พี่น้องเบิ่ง
อุปกรณ์หาอยู่หากินอย่าไปย่านนะครับมันเก่ากับเพื่อนโลด
อลังการแห้งคนหลายแห้ง
เออ
เดี๋ยวมันก็สิเสียงดังได้เด้อค่ะเบิ่งภาพกระไดเนาะ
ขันยานมันเก่าแห้งกับไปย้อมสีเอามันยังสีไม่
โอ้โห พี่น้องเอ้ยพี่พี่
ตึกยากอยู่
พี่
น้ำมันลึก
อืม
ลงมากับพี่น้องเฮา
เอ๊ะเขาเขาบ่ทันได้ให้
แต่ว่าผู้ใดบัตรที่หลังกับ
ตกเลยเนาะ
ยังมันเตรียม
กำลังแต่งน้ำแต่งตัวออกมาพายเรือออกมาอยู่
อันนี้บ่ทันตกเด้อพี่น้อง
นะครับพี่น้องฟังเฮากับไม่เห็นอยู่นะครับเนาะ เออบัตรนะครับเออบัตรติดเอาไว้นะครับน้ำหมวกน้ำเสือนะครับติดเอาไว้ชัดเจนนะครับ โอ้ลุ่มกระดาษตาเบิ้งปลายังมันตีหางใส่เจ้านะแม่หัวเปียกหมดเลยทีนั้น
พี่
<laughs> เออ ว่าเอาให้ได้เลยแล้วบางม้วนหางหนุ่ยยุ่งกัน เออ นะครับผู้ใหญ่บ้านต้นกะมานะครับผู้ใหญ่สุรินทร์ปานเพชรนะครับผู้ใหญ่สุริยะกรรมการหมู่บ้านเพิ่นก็มาเบิ่ง
คนหลายค่ะ
เพิ่นอยากเบิ่งผลงานที่เพิ่นปล่อยปลาเอาไว้มันเป็นจังใด ให้ได้เห็นผลงานจากของแน่ นะครับภาพที่เก็บเอาไว้เด้อท่านผู้ใหญ่ เดี๋ยวจิประสานไปประมุขจังหวัดสุรินทร์ให้นะครับ มีภาพมีรายได้ก็มากอะรับรอง ปลารุ่นสองนิ้วนี่มาเลยบ่คือปลาประมงธรรมดาของน้ำอำเภอเลยครับ แต่ปลาโครงการเนี่ยมีแต่สองนิ้วเลยนะครับเป็นเอามาปล่อย
อันนี้อยู่บ้านตะลุงเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าสายตกเบ็ดสายหาปลานี่เพิ่นสิฮู้เด้อค่ะว่าบ้านตะลุงนี่อยู่อยู่แถวอ่าเขื่อนเขื่อนยางมันจะมีฝายยาง หนองน้ำตรงนี้เขาจะเอิ้นว่ากุดค่ะ
นะครับกำลังพายแพอยู่ด้วยพี่น้องเด้อถ่าก่อน
กุดกุดตะลุง มันจะเชื่อมต่อกับกับเขื่อนยางกับน้ำมูลนะคะ
นะครับกำลังพายแพมาอยู่นะครับเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับอดทนรอก่อน เออแต่งแหแต่งยังไว้ก็นั่งมีแห้งกันจักหน่อย เออเพิ่นกำลังพายแพมานะครับ บ่มีไผอยากเป็นคนสุดท้ายหรอกมีแต่อยากจะเป็นคนที่หนึ่งคนที่สองนี่แหละ
อันนี้เพิ่นบ่ทันเริ่มเด้อพี่น้อง
เพราะว่าซื้อบัตรลาโมก็อยู่หม่องไกลเนี่ยก็พายไปพายไปอีก เออ อดทนรอก่อนนะครับบ่โดนดอกพี่น้องได้ลงพร้อมกันแท้นะบ่โดนนะครับ ฟ้าอากาศก็โอ้เป็นอกเป็นใจลายมือนี่ นะครับฟ้าอากาศขอบคุณหลายเด้
เธอเข้าไปยืนหมองหันเลยวะ
อครับขอบคุณฟ้าอากาศหลายเจ้าที่เจ้าทางอยู่หมู่บ้านตะลุงนครก็ดี เพิ่นเปิดฟ้าให้นะครับเปิดแดดให้
ฮะ
คนนั่งกันแหละ
เต้
ฝนบ่ตกฟ้าบ่ห้องแต่เมื่อวานมาแล้วโอ้สมอกสมใจหลาย นะครับ
เอาพี่น้องเพิ่นก็สิเริ่มแล้วค่ะ
เอาสิไปทางไหนอีก
บรรยากาศ ชมบรรยากาศการลงแหเด้อค่ะพี่น้องอยู่บ้านตะลุง
โอ้เจ๊สิยับกันเอาเออเอา ให้ตัวนั้นยับมาเดียวนะพี่น้องเด้อเออ
เอาเอาเอาเขาเริ่มจับแหกันแล้วค่ะ
เออถ้าก็เพื่อแพ้แพ้นี่กำลังยับอยู่ครับเออยับกันเอาอยู่
คุณพี่น้องคน
นี่นะเขาเขาว่าเสี้ยนแหมืออาชี้พ
เอ ยสุดยอด
เป็นตาหักเป็นตาสั่งคือหยังนี่ตัว เออเป็นหูเบิ่งกันแย่งกันนะครับ เออเอา
คนหลายค่ะพี่น้อง อ่าวกว้างนำ
กำลังทุ่มลงโลดเสื้อกระแดงหมวกกระแดงส่งกระแดง หำแดงบ่อาย
โอ้ยสันสิพาไปชม ย่างอ้อมสานี่ข่อยคือสิบ่ไหวพี่น้อง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งชมกันอยู่นี่เนอะ
เอาทุ่มทุ่มลงไป ให้ยีดอกมันเป็นเรือ
โอ้โอ้โอ้
เออเอา
เอา
เรือกำลังนิ่งอยู่ครับกำลังทุ่มทุ่มอยู่ กองนี้กันนะ เออเออขายบัตรเนี่ย ครับก็
คนคนหลายอีหลีพี่น้อง
ขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่ บ้านตะลุงนครนะครับบ้านตะลุงนครกกอก
ชมเดี๋ยวชมบรรยากาศไปก่อนนะคะอาจจะมีเสียงพิธีกรเพิ่นประกาศนำ
วันนี้เปิดบ้านเปิดน้ำนะครับให้กับพี่น้องเสี้ยนแหในบ้านแหเอาปลาไปอยู่ไปกินกัน ถ้าพี่น้องพร้อมแล้ว สามสองหนึ่งไป
โอ้ <laughs> โอ้
อ้าว
พี่น้องโอ้
นะครับโทรศัพท์พี่กับไทยด้วยพี่น้องเด้อ
คุณ
นะครับขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่
โอ้ยโอ้ย เอาเอา
นะครับคุณตะลุงก็ดีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองตะลุงนครตะลุงกกอกโนนกอกนะครับ ขออนุญาตเปิดน้ำขออนุญาตเปิดบ่อปลา ให้พี่น้องเสี้ยนแหวานแหเดินปลากันสุขุสุขน นะครับเดินทางมาเดินทางกลับกันตลอดปลอดภัย
จะมีทั้งแหทั้งสะดุ้งเด้อค่ะพี่น้อง
คุ้มครองลูกหลานสุขุสุขนเด้อ วันนี้คุณทีมงานผู้ใหญ่วิทยาวัฒน์กับขอขอบคุณนะครับ ท่าน พ่อผู้ใหญ่บ้านสุรินทร์นะครับพ่อผู้ใหญ่บ้านสุริยะคณะกรรมการหมู่บ้านตลอดทั้งพระคุณเจ้าอยู่วัดไพวันก็ดีนะครับที่อนุญาตเปิดให้ทีมงานผู้ใหญ่วิทยาวัฒน์ที่วิทยาวัฒน์เดินเข้ามา เบิ่งมาแย่งมาดูแล เดี๋ยวเพิ่งพามาดูครับถึงแล้วครับของไงเอาของผู้ใดเราโอ้ตามแล้วครับฟังครับโอ้ฟังตามแล้วครับตึมตึมเลยครับเอาสู้กันครับสู้กันนะลูกเด้อสู้ได้เด้อ เออสู้เด้อ เออ เออฝากทีมงานน้องๆนะครับ โอ้
ไป
นี่บอกของตำเอาใจเย็นๆเอาขึ้นมาก่อน
อุ้ย
โอ้ยตำยังนี่ตัวนี้ว่าเป็นตำนี่ยัง
อ้าวกวางค่ะ
เอาดนตรีจวนเลยครับ
โอ้นี่ โอ้คุณตาได้แล้วค่ะโอ้พี่น้องพี่น้องมามึงโอ้นี่ได้แล้วค่ะโอ้ยคุณตาได้แล้วนี่ ปลายังค่ะนี่บึกบึกคือสวาย โอ้นี่คุณตาอุ้ยตัวบักใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง อุ้ยสองโตน่ะ นี่ค่ะ ปลา ปลาหยังข่อยบ่ชำนาญเรื่องปลาเด้อพี่น้องเอ้ย อืม คุณตาเซียนแหแหแหลกโอ้ยทั้งปลาตะเพียนมีทุกชนิดค่ะพี่น้องเอ้ย ม่วนม่วนม่วน ให้เบิ่งได้เด้อคุณตา โอ้นี่ สองตัวค่ะพี่น้องตัวใหญ่ๆนี่
สัตว์แห้งกับพี่น้อง
อุ้ยนี่ได้อีกแล้วข้าเจ้าได้แล้วพี่น้อง ปลาสวายบ่ ปลาหยังค่ะนี่สวายบึก เทโพ โอ้ พูนพูนทางนี้ก็ได้ค่ะพี่น้องเอ้ยวันวันวัน
สองตัวครับผม
อุ้ยพูนพูนฟังพูนอุ้ยพี่น้อง โอ้
คนวานแพร่บ่ได้นะฮะ
เออ
วางฟังได้
ฟังได้
ได้ผู้ละสองผู้ละหนึ่งผู้ละสาม
โอ้ยได้ ถือแค่ผู้ละสองผู้ละสามเลยพี่น้องเอ้ย
อุ้ยเพิ่นคือได้ บาทแรกเพิ่นก็ได้ยก
อ่ะ
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอาฟังเอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้
ฟังนี่ว่าแม่มันคุ้มแล้วสิได้อีกมานี่คุ้มเลยได้นี่
ฟังติดก่อน อ่าขาของใหญ่เราฟังเนาะ
เอาคุณตาคนหมานเพิ่นจะได้อีกบ่รอบนี้ เอาแผลแหลกเลยกับหมานเลย เอาเตะเอาเอาของคุณตาคนนั้น โอ้
ได้เสียแดงได้สองตัวบาทเดียวบาทแรก
อ๋อ ปลาขาวเจ้านี่คือว่าเนี่ยเถอะนะอ๋อเขาเล่นแห่ฮักเขาเล่นแห่พี่เลยขาวเนี่ยได้เลยนะ
เอาได้บ่คุณตา
ขึ้นมาแต่ปลาขาวเจ้า
มีปลาทุกชนิดค่ะ ทั้งปลาเลี้ยงทั้งปลามูล
เลยเอาเอา
เอา ได้บ่
เอ อ
คุณตา
อากลากเลย
ได้ปลาขาวน้อย <laughs> อ้าวมาเป็นหยังมาเป็นหยังมีอีกรอบ
อ้าว โอ้ลุงตะลับมาได้แล้วที่นั่น โอ้โห ว้า
อืม
โอ้ปลาจะปลานักนี่นะ ปลาปลานักมีไงเดียว
ผู้พี่น้องซะใหญ่อีหลีถ้ายางเบิ่งบ่ไหวอีหลีค่ะ
โอ้ งามเลย
อ๋อ อู้ได้อีกแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง
ได้อีกแล้ว
ปลาปึงบอกคือปลาหยังค่ะแก้มน้ำดำนี่
พ่อใหญ่เจ้าคือ ได้หลายเลยจนว่าปลดบ่ได้ ผู้ใดสิปลดให้เจ้าพ่อใหญ่จ้างปลดบ่
เอ้ย
พ่อใหญ่จ้างปลดบ่ข่อยสิลากไปปลดให้ ฮะ
คุณตามาผู้เดียวติ ติโอ้จ้างปลดก็ได้เด้อบ่เอาเงินดอกเอาปลา
จ้างจ้างปลด
<laughs> โอ้
อันนี้เขาเอิ้นปลาบึกแม่นบ่นี่บึกบึกน้อย
โหพี่น้องเอ้ยสะออนคุณตา คุณตาเพิ่นใส่สองแหค่ะพี่น้อง
ไผไผเนี่ยใส่เรา
สองแหบ่มีเวลาว่างเลย
พ่อใหญ่จ้างปลดมาข่อยเอาต้นหนึงคันแรกข่อยปลดให้
พี่น้องเอ้ยสะออน เดี๋ยวสันคอยว่างกล่องคอยกระสิปลดซอยเพิ่นอยู่ดอก
ปลดยากมันมีสามเงียงปลาเนี่ยมันมีสามเงียง
โอ้
มันมีสามเงียงโอ้ย
ยสามโตน่ะ
โอ้ยขยันเงียงมัน
สามโตว กูหลายตัวอยู่จ้าว่าแม่นสามเด้ค่ะ
นี่เด้ตัวหนึ่ง
เออตัวหน่อยนำ
นี่ตัวน้อยน้ำค่ะ
นี่ตัวหนึ่ง เออพ่อใหญ่
ว้ายตกตกตกเอ้ย
ไหนล่ะแนวใส่อีพอ
ใส่แนวใส่เจ้าพ่อใหญ่
มันบอกง่ายๆแต่มันค่ายเงียงมันตัว
หักเลย หาบางหัน
โอ้ยคอยสะออนน้ำเพิ่นพี่น้อง
หาบ่ทันกะ
โคตรยากมันมีสามเงียง
มือพ่อใหญ่
ค่ะ
ข้าเงียง
คุณตาเพิ่นมากับทีมใหญ่ค่ะ เพิ่นบ่มีแม่บ้านมาซอยปลด
โพดให้เราหาเราให้อันกาแฟจักแก้ว แล้วว่าหามโพดเขาว่าหามโพดซอยกัน
โอ้ หามกดหามกดไปกันเพิ่นบ่เห็นดอก
ข่อยนี่วะ
เพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่เห็น
อ่าชาติพนมไพรเอาขึ้นแล้วนะครับ
กดซอยได้แต่ตึกซอยบ่ได้
โอ้ย
อ่าชาติพนมไพรเอาขึ้นมาแล้วนะครับ
เอาพอนะ กดซอยได้แต่ว่า
โอ้ยผมยังเป็นตาขาวมันเจ้าอยู่ที่ตั้งสองกัน
ซอยบ่ได้
พุ่นในแพเพิ่นก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้โหย่อยๆอีพอละเด้อ ไปหยังอ่ะ
ย่านเขาว่าสิบ่หลุด
ไปหยังน่ะแก้มดำๆ
นี่ สิว่าป้าบึก
ปลาปึ้งค่ะ ปลาแก้มดำนี่มันปลาอะไรคะ ปลาแก้มดำ ปลาแก้มดำค่ะปลาแก้มดำ ปลาแก้มดำ เขาเรียกว่าปลาแก้มดำปลาปืนค่ะ
เอาคุณตาได้บ่แหนี่
ไปพอถุงใส่เจ้าไม่ค่อยเอาได้ตัวนี้
อ่าต้นบุรีรัมย์มาอีกแล้วครับต้นบุรีรัมย์เรือแดงครับ
เอาดับดับดับ
บ่ได้ค่ะอ๋อได้ตัวน้อย
มาจากชัยภูมิครับต้นบุรีรัมย์ครับ ตัวที่สองตัวที่สามนะครับต้นบุรีรัมย์ครับเออฮะ
อ๋อ เซียนแหเพิ่นก็มาทุกสารทิศเด้อพี่น้องมาไกลแฮงเพราะมันเป็นบ่อกว้าง
ปลากระแยงกัน
ฟังนี่เจ้าทุกอย่าง <laughs> มีเนี่ยมามีเราสอดมาเลยอ่ามีปลายังติดมาอยู่เลย อ่าเอามันขึ้นมาแล้วจะค่อยวางไปไหม เออทำติดหลายกันอนุญาตตกซอยกันได้มันไม่มันติดนะครับโอ้ย พูดอะไรได้นั่นฟังนี่นั่น
จะว่าปลา
โอ้ยว้าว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 ้
โอ
เออ
โอ้พี่น้องพุ่นฟังพุ่นเพิ่นได้ปลายังโตบักใหญ่เลยค่ะ อ๋อ
ขนาดแหยังได้เลย
มันตึกลงไปซอยมันตึกใน
เอาคุณตาคนคนหมานเพิ่นสิได้อีกบ่เนี่ย เราใส่แหหยังเราคือเราหมานแต่พี่น้องเอ้ย คุณตาเสื้อสีส้มนะคะอ้าว
ผู้ใดผู้ใด ประมาณผู้ใส่ล่ะ
ได้ไหมคุณตา
โอ้ ยอะไรกัน
บ่ได้ค่ะแหนี่บ่ได้
โอ้ โอ้
บ่มีแนวหักเมียงเนาะ
ค่อยๆนวดพี่น้องของไงแลนไปแลนมาอยู่
หักบ่ได้ หักบ่ได้
นะครับค่อยๆนวดไปนะครับ ธรรมชาติเป็นปลาปล่อยนะครับค่อยๆนวดไปครับพี่น้อง
โอ้ยได้โตแล้วน่ะ พ่อบ่ถุงลงใส่น้ำจักหน่อย เอาแล้วเราเด้อตัวนี้ คุ้มเราไปไง เออได้ปลานี่สองตัวนี่ ตาคุ้มแล้ว คุ้มแล้ว ปลาขะแยงสองตัว เหลือจากนั้นคือ เอาขึ้นมาหนูปวดเอาเด้อบัดนี้เด้อ
มาให้หมูหนูปลดเอาเด้อบัดนี้
แม่น ข้าปวด
เอาเบิ่งบรรยากาศไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ ผู้ใหญ่ยังนะครับ คนเดียวนะลูกนะคนเดียวนะวางคนเดียวนะวางคนเดียวนะครับคนเดียวครับคนเดียวนะครับนั่งนั่งนั่งกันได้แต่ว่าให้คนเดียวครับ อ่า เดี๋ยวพี่น้องคนสีมาให้นะครับ เออวานผู้เดียวเด้อ
มาดอกปวดเสื้อๆไม่ได้กินไฟ
นะครับวานผู้เดียวนั่งสองประมาณยังกันนะครับลุกไปแล้วแต่ว่าวานผู้เดียวนะครับ เดี๋ยวพี่น้องคนสีมานะครับต้องบอกกันทั้งสี่แหละนะ ถอยที่ถอยอาศัยกันไปนะครับคอยบอกกล่าวกัน โอ้ ชอบชอบผมไปโอ้โห อายังจะแหงเลย กระบอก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  ยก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 แหงมาเลยเดี๋ยวนะ
อืม
เอาพื้นนี่พอจังหมา
ปลาตะเพียนก็ได้ค่ะ
พื้นนี่จังหมา
ตะบก ตะบก ยกแห ยกแห
เอากดมาเบิดสิพอ <laughs> หนูมาไม่ได้สองตัวได้สามสิปลาเนี่ย ปลาไก่แย่งโพ้น ขายดีเด้อ
โอ้ ปลาขาวเนี่ยมาสู้ยุ่งครับเด็กตอนนี้
ขายเด้อบ่เด้อ
ปลา
เด็ดหลาย
เอาหมานบ่คุณตา
คือถึงแต่ละบังแต่ละบังมีสามสิบสี่สิบตัว
อ้าวบ่ได้ เอาเอาไหมเอาไหมค่ะ
เอาวางกันได้สองผืนสบายสบายนะพี่น้องเนาะมาดิ
<laughs>
นะครับเอาวางกันได้อยู่ก็เป็นอย่างนะครับสองผืนนะครับวางไป ไม่มีงานนะครับ ถ้ามันปวดหลังก็นั่งเอาเด้อจะเป้าหลายชาติพนมไพรเอ้ย อยากเจ็บหลัง ผมมีเวลาเบาเลยผมมือบายบายเลยมา เออ
ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามชมกันใน อี พี สองนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
คุณพี่พวงเอี่ยม